สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย จัดพิธีมอบบ้านผู้สูงอายุในโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยในเขตพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจำนวน แปด หลังด้วยกันค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะคะ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีมอบบ้านผู้สูงอายุ ในโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตพื้นที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย จำนวน แปด หลังค่ะ โดยมีนายวุฒิไกรช่างเหล็ก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายถาวรสังขมาน นายอำเภอโพนพิสัย นางวันวิไลกันเพชร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย นางอ้อมขวัญคงทันที่ปรึกษานายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย นายสาลี ชาวยศ นายกอบตทุ่งหลวงค่ะ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าร่วมพิธีมอบบ้านในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะนางบุปผาทับกฤษค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายกล่าวว่ากรมกิจการผู้สูงอายุได้สนับสนุนงบประมาณให้จังหวัดหนองคายเป็นเงินจำนวน ห้าล้านหกแสน บาทเพื่อดำเนินการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบหลังค่ะหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาทเพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนที่อยู่อาศัยไม่ปลอดภัยได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยรวมถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายได้ดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดหนองคายค่ะในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุแล้วหนึ่งร้อยหลังแล้วก็ในวันนี้นะคะมีบ้านผู้สูงอายุที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมแล้วในพื้นที่อบต.ทุ่งหลวงค่ะรวมแปดหลังด้วยกันค่ะ
ค่ะ คุณยายคุณตายิ้มแฉ่งใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าหน่วยงาน
ใช
ราชการไม่ได้ทอดทิ้งท่านนะคะ
่ ก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลผู้สูงอายุผู้พิการโดยตรงค่ะที่ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในเรื่องของสวัสดิการต่างๆด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ นอกจากสร้างบ้านปรับปรุงบ้านให้แล้วยังมีสิ่งของอุปโภคบริโภคด้วยนะคะใช้เบื้องต้น
ค่ะ อืม
บรรเทาความเดือดร้อนในช่วงระยะหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายทุกบ้านเลยค่ะ